เออ
ปัญหาก็คือว่าไอ้ช่วงที่ sideway เนี่ย เอ่อหนึ่งสภาพคล่องก็จะเบาแรงซื้อแรงขายก็จะเบาเขาใช้วิธีนี้นี่นะตอนที่เขาดันขึ้นมาเขาใช้สูตร
ค่ะ
แปดสิบยี่สิบ หรือเจ็ดสิบสามสิบเขาซื้อเจ็ดสิบเขาขายสามสิบหมายความว่าในพอร์ตยังมีอยู่ถูกไหมถ้าถ้าใช้วิธี
อ๋ออ๋อค่ะ
ใช่
นี้
อืมอืม
ใช่
ค่ะ
เออมันก็เลยทำให้โอกาสผมเลยคิดว่าไม่น่าจะลงแรงเพราะว่าวิธีการซื้อของเขาเป็นลักษณะสะสมตลาดหุ้นมีแนวโน้ม พักตัวนะกรอบจะอยู่ที่พันหกกับพันหกร้อยสี่สิบคือผมยัง
ค่ะ
bullish อยู่นะแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเห็นฝรั่งมันขายมาหลายวัน ไอ้ตัวที่ดันมาจากพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยมันเป็นฝรั่ง
ครับ
ค่ะ
เออคราวนี้ผมเห็นเขาขายผมคิดว่าเขาออกข้างเนี่ยประมาณเดือนหนึ่ง
ก็คือ sideway เดือนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กรอบก็อาจจะหนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ย่านๆเนี้ยประมาณเนี้ย
อืม อ่าอ่า
ไม่
อ่า
ค่ะ
หลุดหรอกมันไม่ไม่ได้น่ากลัว
อ่าอ่า เออ
ปัญหาก็คือว่าไอ้ช่วงที่ sideway เนี่ย เอ่อหนึ่งสภาพคล่องก็จะเบาแรงซื้อแรงขายก็จะเบาเขาใช้วิธีนี้นี่นะตอนที่เขาดันขึ้นมาเขาใช้สูตร
ค่ะ
แปดสิบยี่สิบ หรือเจ็ดสิบสามสิบเขาซื้อเจ็ดสิบเขาขายสามสิบหมายความว่าในพอร์ตยังมีอยู่ถูกไหมถ้าถ้าใช้วิธี
อ๋ออ๋อค่ะ
ใช่
นี้
อืมอืม
ใช่
ค่ะ
เออมันก็เลยทำให้โอกาสผมเลยคิดว่าไม่น่าจะลงแรงเพราะว่าวิธีการซื้อของเขาเป็นลักษณะสะสม แล้วก็
อืม
อ๋อ
ของการค่อยๆดันขึ้นอ่ะอันนี้ปัญหามันอยู่ที่ค่าเงินบาทอ่ะคือถ้ามันหลุดอ่ะถ้ามันหลุดนะก็ฝรั่งเข้าอีกรอบอ่ะพี่เอก
ค่ะ
อ่าแต่ถ้ามันไม่หลุดแล้วตีนิวไฮล่ะ
อ๋อค่ะ
อันนั้นอ่ะปัญหาแหละที่กลัวว่ามัน
ค่ะ
เออ
เทอีกรอบไง
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
อืมอืมอืม
เออคราวนี้มันเดายากไงเพราะว่า มันเป็นเรื่องของของการนำเงินเข้ามาแลก
ค่ะ
อ่า
เออถ้าเขาเอาเงินเข้ามาแลกเยอะๆเขาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรตรงนี้เขามั่นจะเขาขอแลก สามหกห้าสิบสามหกแปดสิบเอามาอีกทีมันก็แข็งอะ
อืม
อืม
แข็งหลุดได้
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ปลายกันยาเนี่ย
ครับ
rebound ขึ้นได้สำหรับเซ็ตกลุ่มแบงค์นั่นแหละกลุ่มแบงค์มันก็ลงทั้งแผงเลย
เออเป็นยังไง ครับ
เนี่ยแบงค์กรุงเทพก็ลงแต่ไม่เยอะ
เออ
ค่ะ
เคแบงค์ลงเยอะเราก็ซื้อไอ้ตัวลงเยอะ
อืม
อ่าค่ะ
เออประมาณนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งตัวขึ้นเยอะ ลงเยอะกว่าเขาแต่แต่ไม่หลุดแนวรับสำคัญ
ครับ
ค่ะ
อ่าเราก็ซื้อวิธีการเล่นเป็นแบบนี้แต่ไม่ควรเต็มพอร์ต
อืม
อืม
เพราะสถานการณ์เป็นแนวโน้ม
ค่ะ
sideway แนวรับมันอยู่เนี่ยหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งนี่แหละเอาเถอะ
เออ จะไปเท่าไหร่มันจะวิ่งเท่าไหร่มันจะวิ่งเท่าไหร่
ศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง
คือคือถ้าฝรั่งเข้าอีกรอบมันก็จะมี new high อ่ะพี่เอกอ่าผมให้อีกตัวคือโรงพยาบาลกรุงเทพผมว่ามันลายขึ้นมันสวยงามดีเออเวลารับถ้าเป็นแนวรับจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณยี่สิบแปดบาทสลึงนะแนวรับจริงๆเลยนะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ผมกลัวพี่จะไม่ได้หุ้นผมว่าพี่บิดไว้สักยี่สิบแปดห้าสิบแล้วกัน
อืม อืม